มาถึงจุดหมาย ไอ้ตัวเล็กสวมชุดดำน้ำแล้วกระโดดลงไป ด้วยแสงไฟเพียงริบหรี่ที่ส่องลงในน้ำที่มืดมิด ไม่นานเขาก็พบกล่องใหญ่กล่องหนึ่ง ใช้คีมตัดโซ่เหล็ก กล่องก็ลอยขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ หลังจัดการเสร็จ ทั้งสามคนก็กลับเข้าฝั่ง ด้วยความระมัดระวัง แบรดโยนสินค้าทิ้งลงน้ำ วางแผนจะกลับมาเอาทีหลัง แต่พวกเม็กซิกันทั้งสองคนไม่ชอบหน้าแบรดมานานแล้ว พวกมันไม่ฟังคำเตือน ใช้ปืนข่มขู่แล้วขนยาเดินออกไปเลย ผลก็คือถูกตำรวจที่ดักรออยู่จับได้คาหนังคาเขา ไม่กลัวคู่ต่อสู้ที่แกร่งกว่า แต่กลัวเพื่อนร่วมทีมที่โง่แต่อวดรู้ พวกเม็กซิกันไม่ยอมฟังคำเตือน จะไปเผชิญหน้ากับตำรวจ ถ้าไอ้พวกโง่นี่ถูกจับ ทุกคนคงถูกซัดทอดหมด แบรดกลัวเรื่องจะบานปลาย จึงตัดสินใจยิงใส่เพื่อนร่วมทีมไร้สมองสองนัด แล้วใช้มือเปล่าซัดอีกคนจนสลบ ก่อนจะยกมือยอมจำนน กลายเป็นผู้ต้องหาที่มอบตัวโดยดี คิดว่าเอาขี้ยาสองคนนี้มาเป็นเครื่องต่อรองเพื่อลดโทษ แต่แผนตื้นๆของเขาหลอกตำรวจผู้มากประสบการณ์ไม่ได้ อีกฝ่ายยืนกรานจะให้เขาปูดชื่อผู้บงการ ผม ไม่มีข้อมูลอะไรจะบอกคุณทั้งนั้นผมรู้ว่าผมทำอะไร
Come on, give me the info. I know what it is.